ร้านฉัตรสุวรรณค้าไม้ของเรานะคะ วันนี้แอนจะพาทุกคนมาดูชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุดเลื่อนที่มีขนาดค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ สูงอยู่ที่สองเมตรสี่สิบห้านะคะ ความกว้างนะคะ ก็ชุดนี้อยู่ที่สองเมตรแปดสิบนะคะ ลูกค้าสั่งผลิตตามขนาดหน้างานของคุณลูกค้าค่ะ ยื่นขนาดมาให้แล้วกับชุดนี้นะคะ เราผลิตจากงานไม้สักเกรด A หรืองานไม้สักออปอบแห้งนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะของเขาก็จะค่อนข้างโชว์ลายไม้นิดนึง ชุดนี้นะคะก็ทำเป็นสีใสชนิดด้านนะคะ นี่โชว์ลายไม้ค่อนข้างชัดเลย เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะคะ ตัวงานไม้สักเกรด A ของเขาก็จะค่อนข้างโชว์ลายอย่างนี้นะคะ นี่จะเป็นเสน่ห์ของงานไม้มากๆเลยค่ะสำหรับตัวชุดงานไม้สักเกรด A เนาะใครที่ชอบงานที่มีความแบบมีเสน่ห์อย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นงานไม้สักเกรด A และข้อดีของเขาเลยนะคะ ก็คือแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับอุปกรณ์ตัวมือจับของเรา ก็ผลิตจากงานไม้สักเช่นกันนะคะ ขนาดยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบเลยนะคะ จะได้เข้ากันกับตัวชุดประตู เพราะว่าชุดประตูบานของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะได้เข้ากันแล้วก็รับกันมากๆสำหรับตัวดีไซน์คู่กลางนะคะ ก็จะเป็นร่องระแนงแบบนี้นะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเราก็เสริมเป็นช่องกระจกยาวแบบนี้เลยค่ะทุกคน เป็นกระจกสีใสแบบนี้เลย จะได้เข้ากันกับสีของชุดประตูด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นระแนงแบบนี้ดูมีความใหญ่แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูตัวอุปกรณ์ด้านในกันค่ะ อุปกรณ์ด้านในของเรานะคะ ก็จะมีเป็นตัวกรสาบตัวนี้นะคะ แล้วก็กรล็อกตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ อีกกรแล้วก็ที่สำคัญก็มีกรด้านล่างด้วยนะคะ จะเป็นตัวที่แบบว่ายึดบานไม่ให้บานมันเวลาโดนลมโดนอะไรจะไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะ แถมแข็งแรงปลอดภัยกับตัวเจ้าของบ้านด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวอุปกรณ์ของเราก็มีประมาณนี้เลยสำหรับอุปกรณ์รางของเรานะคะ ก็ใช้เป็นของเกรดเฮเฟเล่อย่างดีเลยค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดผลิตตามขนาดหน้างานของคุณลูกค้า รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะมีการติดตั้งหน้างานให้กับคุณลูกค้า ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจะมาแวบๆให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศการติดตั้งหน้างานของทางร้านของเราให้ดูนะคะใครที่สนใจในงานชุดประตูไม้สักสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้ทุกๆช่องทางเลยนะคะ หรือใครที่แบบว่าด่วนหน่อยอยากสั่งผลิตแล้วจะอดใจรอไม่ไหวก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ขึ้นให้ตามด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย